สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเซลล์น้องข้าวอีกแล้วนะคะ ที่เพจ MG intimate crazy ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตัว MG ZS รุ่น V ค่ะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ แต่งรถพร้อมส่งมอบแล้วค่ะ เดี๋ยวข้าจะพาไปชมนะคะว่ารถสวยขนาดไหนและคันนี้ได้โปรโมชั่นดีขนาดไหนค่ะ ไปชมกันเลย
MG ZS รุ่น V ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซีซี หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light
และล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับ iSmart และเบาะคนขับปรับไฟฟ้า หลังคาพาโนรามิกสลูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ด้านบน
โอเคค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าข้าวแต่งอะไรไปให้ลูกค้าและแถมอะไรไปให้คุณลูกค้าบ้างค่ะ ไปดูเลย
อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะแถมเป็นกันสาดรอบคันให้คุณลูกค้านะคะ และสครับเพจกันรอยค่ะ มาพร้อมกับตัวถาดท้ายนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าวางสัมภาระค่ะ พร้อมกับฟิล์มนะคะ รอบคันค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิก Extra Cool Premium เลยค่ะ ลูกค้ารอบคันนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ บานหน้าก็จะติดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสลูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่งขัดเคลือบ สาม เอ็ม ให้คุณลูกค้าทุกคันเลยค่ะ เงาวับแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ MG ZS รุ่น V นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หรือคุณลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดเลยค่ะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นโปรช่วยดาวน์ซับดาวน์ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจด้านนี้เลยค่ะ โปรโมชั่น MG สิรินธรค่ะ หรือติดต่อน้องข้าวได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ทักมาหาน้องข้าวได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ